สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ ชมบรรยากาศตอนกลางคืนเด้อครับ ถนนนี้ ตรงหน้าไปถนนปู่เจ้าสมิงพรายเด้อครับ กาญจนาภิเษก ถนนพระราม 3 ครับ ตรงไปครับ มื้อนี้หากินในกรุงเทพฯ เด้อครับ หากินในจังหวัดนนทบุรี แล้วก็สมุทรปราการครับ กำลังสิข้ามไปนี่แม่น้ำเจ้าพระยาเด้อครับเด้อ ไอ้สิชมบรรยากาศตอนคืนแล้วกัน งามๆ ครับ วิวงามครับ พระราม 3 ตรงไปครับ ไอ้เบี่ยงซ้ายนี่ไปปู่เจ้าสมิงพรายครับ แล้วกาญจนาภิเษกไปลงสำโรงครับ เส้นนี้ ชมบรรยากาศด้านข้างเด้อครับเด้อ ขึ้นมาจากพระประแดงนี่แหละครับ แล่นมาจากไอ้โรงงานพุ้นแหละครับ ไปลงร้านแรกแล้วครับ อยู่ปากเกร็ดแล้วก็แล่นมาพี้เลยครับ กำลังข้ามสะพานอุตสาหกรรมนะครับ งามๆ ครับ บรรยากาศชมด้วยกันนะครับเด้อ บ่าวภาสหาเลาะในกรุงเทพฯ ครับมื้อนี้ ก่อนวันหยุดครับ ภารกิจ 8 ล้านครับมื้อนี้ ชมบรรยากาศด้านข้างนะครับ ชมสะพานนี่ครับ สะพานสูงนี่ครับ สะพานภูมิพล 1 เด้อครับ ตัวนี้ พระราม 3 ครับ ทางล่างพุ้นครับ ชมบรรยากาศนำกันครับ บ่าวภาสจะถ่ายแม่น้ำเจ้าพระยาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาครับ อยู่ตอนกลางคืนครับ บ่าวภาสสิไปส่งอยู่แถวแพร่กษา แถวลาซานนี่แหละครับ ลาซาน แพร่กษา ศรีนครินทร์ มื้อนี้ 8 ล้านครับ ภารกิจมื้อนี้ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่ลุ่ม สะพานภูมิพล 2 ครับ ตรงนี้กำลังสิลงไป ถนนปู่เจ้าสมิงพรายครับ ไปสำโรงครับ แล้วเลี้ยวซ้ายไปสุขุมวิท จั่งกลับมาแถวแพร่กษา แถวศรีนครินทร์ครับ แล้วก็แถวซอยลาซานครับ ชมบรรยากาศตอนคืนนำกันครับ เดี๋ยวนี้ก็เวลากะ 2 ทุ่มครึ่งครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่ลุ่มพุ้นครับ สวยงามครับ นี่แหละครับ ประเทศไทยครับ ในกรุงเทพฯ คักนี่แหละครับนี่ ตรงไปก็ไปลงถนนปู่เจ้าสมิงพรายครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปอีกก็เลี้ยวขวาไปสมุทรปราการเด้อครับ เลี้ยวขวานี่ไปจังหวัดสมุทรปราการครับ พาสิเลี้ยวซ้ายไปบางนาครับไปสุขุมวิทพู้นแหละครับ ลงสุขุมวิทแล้วจะกลับมาทางแพร่กษาทางสมุทรปราการครับ แพร่กษาบางปู ซอยล่าซ่านครับ มีไฟแสงสีงามครับตอนคืน หาอยู่ต่างประเทศครับบ่ได้มา นานๆที่ได้มากับชมบรรยากาศนะครับบ่พาไทยเบิ้งเลยครับ ถ่ายคลิปให้เบิ้งครับ พี่น้องทางต่างแดนพี่น้องทางสปป.ลาวเด้อครับเด้อ พี่น้องในประเทศครับ ฝากถ่ายคลิปให้เบิ้งเลยเด้อครับกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อมักคลิปนี้ เดินทางปลอดภัยทุกท่านเด้อครับ ครับลงมาสู่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายแล้วครับ มุ่งหน้าไป สำโรงครับ เลี้ยวซ้ายไปบางนา เลี้ยวขวาไปสมุทรปราการเด้อครับ ชมบรรยากาศครับตอนกลางคืนครับ ภารกิจเดี๋ยวนี้ก็เหลืออีก7ล้านครับ ลงไปแล้วอยู่ปากเกร็ดครับล้านหนึ่งครับ กับมุ่งหน้ามา สมุทรปราการครับ สุขุมวิทล้านที่2ครับทักทายเด้อครับเด้อ มักคลิปนี้แล้ว ติชม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับเด้อ ติชมครับพอได้ปรับปรุงครับบ่าวภาสเป็นช่องน้อยๆเด้อครับขอกำลังใจจากทุกคนครับกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ
นี่บัตรตัว
ชมบรรยากาศด้วยกันเด้อครับเด้อ มุ่งหน้า สำโรงครับ อยู่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายครับ ถนน สรรพาวุธเลี้ยวซ้ายเด้อครับ ถนนสุขุมวิทตรงไปครับ เลี้ยวซ้ายเด้อครับ มุ่งหน้าสุขุมวิทครับ อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงครับเลี้ยวซ้ายเลยครับ เส้นสำโรงแล้วครับเลี้ยวขวาไปสมุทรปราการเด้อครับ เอาไปครับ เลี้ยวขวานี่ไฟแดงนี่ไปเทพารักษ์เด้อครับ เทพารักษ์บางพี่บางบอครับ ออกเส้นพุ่นเลยครับเส้น ออกไปสุขุมวิทบางนาครับ ผ่านตลอดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตลอด ไม่จอดเลย ยาวไปครับยาวไปมาเนี่ย8 ล้านครับลงไปแล้วหนึ่งครับเหลือ7เคยทำงานแถวนี้ชมบรรยากาศน้ำบาพาดเด้อครับ สำโรงครับสำโรง ข้างบนเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าเด้อครับข้างบนนี่ครับ บางกะปิ14 กิโลครับบางนา3 กิโลเด้อครับ ชมคลิปนี้แล้ว มักคลิปนี้ก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวภาสในเด้อครับเด้อ ภารกิจ8 ล้านครับ ปากเกร็ด นนทบุรี มาสมุทรปราการครับสุขุมวิทครับผม กำลังสิไปส่งร้านที่2ครับถนนสุขุมวิทครับ กลับมาส่งลาซ่านครับแพร่กษาครับ ศรีนครินทร์ ครับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้เด้อครับ มันหมานครับเบิ่งคลิปนี้แล้วครับรวยๆครับสวัสดีครับ